สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาติดตามความเคลื่อนไหวสตูดิโอของเราครับ วันนี้กำลังติดต่อติดตั้ง <laughs> ติดต่อติดตั้งจอ แอล อี ดี นะครับ อีกอีกโซนเวทีด้านหนึ่งนะครับนะครับ กำลังติดตั้งวันนี้ก็ ขอบคุณจอ แอล อี ดี จาก จาก จากพี่สมภพนะครับนะครับแมทมีเดียนะครับ เอาจอมาซอยมาซอย <laughs> มาซอยทีมงานเฮาครับนะครับ ตอนนี้พี่ไม้กำลังมาคุยงานกันครับ คุยงานพอเฮาก็เลยอีกประมาณสามสี่มื้อนะครับ จะเป็นงานมื้อจริงแล้ว ก็เร่ง เร่งกันนะครับ ตอนนี้ ครับอ่าจอโซนทางปกติแล้วนะครับเดี๋ยวมึงทางเดี๋ยวพามามึงวิธีการติดตั้งจอนะครับ น้องวุฒินะน้องวุฒิมันนี้มีน้องมนต์มาซอยแล้วครับมันนี้น้องมนต์มาแล้ว น้องแซมพี่ลบนะครับ
จุงกระบ่นี่ จุงกระจุงกระ อีกหนึ่งอาชีพ
คือหยัง
นี่แล้วล่ะติดตั้งจอนะ รับติดตั้งจอพร้อม
ระวังจอดับ ครับ นะครับ นี่ไฟอันนี้เป็นจอขนาด พี ซี นะครับ พี ซี จอ พี ซี อันไหน พี ซี แม่นบ่ครับ
สามจุดเก้าหนึ่ง
อ๋อ
โอ้นั่น พี ซี
สามจุดเก้า
โอ้โหดกว่าไอ้สินี่
อันนี้สามจุดเก้า
สามจุดเก้า สามจุดเก้าครับ
อันนั้น พี ซี
ครับนะครับบน พีซี
อันนั้น outdoor นี่ indoor
ครับ อีดอตอนนี้เขาอันนี้เขาจะเฮ็ดขนาด หก สามคูณหกหรือหกคูณสามกว้างกว้างหกเมตรนะครับ สูงสามเมตรนะครับ จอตรงนี้ แต่ว่ามันด้านหลังกันครับ
ไป มันเดินยกยกมันขึ้นวะเออยกเออนั่นละมันเป็นสลักมัน ผมก็กำลังหัวกัน
บ่ใครเฮ็ดติดตะรุ่นนั่นกัน
ผมก็งัดอยู่จัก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 
ครับ
แถวสองแล้วเริ่มจากกลางไปก็ได้
ครับ
เริ่มจากกลางออกซ้ายออกขวา
วันนี้เราจะลองระบบจอแต่จะได้รอทัดเข้ามาเราติดตั้งทัดเราก็ติดตั้งระบบไฟเลยนะครับจากหน่อย มันคือว่างมันตะลมเลย ครับเดี๋ยวทางพี่ไม้กันนะเดี๋ยวผมนัดทางวงบนสอบวันที่สามสิบนะครับ แล้วก็ดังจะซ้อมใหญ่กันเราหนึ่งก็จะทำบุญทำบุญ สตูทำบุญโกดังเขานั่งนะครับช่วงเช้า โซนทางนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งโซนทางทางจอด้านนี้ อันนี้ติดตั้งไปแล้ว อันนี้เป็น พี ซี ครับ ติดตั้งไว้แบบจั่งซี้ อันนี้คือเวทีเราเราอ่า production งานนี้คือเราวางเวทีไว้สองหม้องนะครับ นะครับ ก็จะสลับกับเวทีโชว์ ครับเวทีจะเป็นฉากการแสดงนำนะครับ เดี๋ยวเบิ่งด้านหลัง ด้านหลังอันนี้ต่อไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ครับ ว่าเป็นแนวง่ายครับเฮ็ดงานแต่ละเทื่อครับ นะครับ เพื่อจะเตรียมงานกันเสร็จนะครับ เพื่อจะเตรียมงานกันเสร็จนะครับ อันนี้เขาจะเล็งระบบแสงแสงให้มันแล้วภายในมือสองมือนี่นะครับ ระบบเสียงน่าจะมือฮื้อนะครับผมยังสิติดตั้งนะครับ เพราะระบบเสียงบ่น่าบ่น่ายากนะครับ เพราะมันเป็น เราก็วางแค่ระบบ ภายในเราบ่ได้ใส่ พี เอ บ่มีหยังนะครับ สิ่งแวดล้อมด้านข้าง ด้านบนกับมื้อนั้นก็ติดไว้ก่อนซื่อนะครับเดี๋ยวเราก็สิลงอีกเดี๋ยวรอทัด ทัดเข้ามาเสริมทับเราอีกนะครับ รอทัดเข้ามา ผ้าดำเราก็ข้างบนก็ได้ติดติดอีกนะครับข้างบน นะครับข้างบนก็จะติดอีก อันนี้ก็เป็นระบบเสียงนะครับมาแล้วแต่แต่บ่ได้ใช้งานระบบเสียงเรา นะครับ ระบบเสียงขอบคุณทางอีพอเอพอเปียนะครับทางระเบียบวาทะศิลป์นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่งานนะครับระบบเสียง แต่ในทางพี่ไม้ครับนะครับมาคุยงานกันนะครับ มาว่ากัน กำลัง เออ พี่เกาครับพี่เกาเป็นฝ่าย production ของเขาครับ ออกแบบ production ต่างๆนะครับ อ่า นี่ครับงานไหลบ่ก็บ่แม่นงานง่ายๆครับ <laughs> บ่แม่นจะเฮ็ดง่ายๆเราก็ต้องมี ทุกไร่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปทุกไร่ครับอันนี้เฉพาะ เฉพาะงานนี้นะครับเฉพาะไร่ของพี่ไหมไทยนะครับ ต่อไปเราก็ต้องเปลี่ยน production ใหม่เปลี่ยน หลายๆอย่างใหม่นะครับ ไอ้โตเกียว อ่า <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าไปโยกมันเด้อ ทีมงานเราก็เริ่มทยอยเข้ามาครับมันนี่ก็มีมนต์มนต์มาเสริมทับเราแล้วครับ มาเสริมนะครับพอดีดีมทีมของผมมันมีกันสี่คนนะครับ <laughs> มีผมมีวุฒิมีพี่ลบมีแซมนะครับสี่คนนะครับ ไอ้แม่น้ำอยู่นู่นน้ำ น้ำ เดี๋ยวกับพี่ เอานี่คือ เราเห็นหรอเห็นน้อยๆมันดังครับ ไอ้กรอบกรอบมันหลุด กรอบมันหลุดออก ตอนนี้ระบบไฟเขาน่าจะใส่เป็นเจนก่อนนะครับ ใส่เจนเครื่องปั่นก่อน นะครับอันนี้ห้องพักศิลปินครับกำลังเล็งให้กันชั้นสองอะกำลัง นะครับ เป็นสองชั้นนะครับอยู่นี่ ครับใส่เจนเจนห้องกับยุด อยู่ข้างนอกครับ ทางในก็เล็งครับทางนอกก็ เล็งพอๆปานกันครับนะครับ อ๋อจะได้ก็ฝากให้กำลังใจทีมงานหน่อยด้วยครับ <laughs> อีกบ่กี่มื้อพอน้องวุฒิน้องแซมวันที่สามสิบก็ต้องเข้าไป สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วครับนะครับ ไหนเขาต้องเล็งกันให้มันเสร็จภายใน วันอื่นนะครับระบบไฟก็น่าจะ พร้อมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
จับมันจะล้ม
ระวังอย่าล้มนะ
รถทำงาน
ล้ม อันนี้คือว่าหัดเลยก่อนนะ โอ้เสียงดังแล้วครับตัดเหล็กแล้ว แล้วก็ตัดเหล็ก ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ เขาได้ขึ้นไปอีกสามบล็อกนะครับ จะเป็นสามเมตรนะครับ เดี๋ยวลองแสงเดี๋ยวสิ ถ่ายคลิปเป็นเมื่ออีกทีนึงครับอันนี้เขาเมืองขั้นตอนการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวช่องทดสอบระบบนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เมื่ออีกทีนึง ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับฝากติดตามทีมงานเฮานำให้กำลังใจทีมงานเฮานำครับ ผู้ใดสงสัยหยังก็คอมเมนต์ไว้อยากสอบถามหยังก็คอมเมนต์ได้เลยครับนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจังคอยติดตามในคลิปต่อไปด้วยครับผมนะครับขอบคุณหลายๆครับ อันนี้โตเกียวโตเกียวกับพี่ปารีสนะครับ <laughs> ก็เลยพลอยเอิ้นว่าปาเกียวนะครับพี่ปารีสน้องโตเกียวครับ